สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าครัวกับพี่น้อยตามเคยนะคะ พี่น้อยจะพาทำหมูผัดพริกแกงนะคะ ใครทำก็อร่อยนะคะ อัตราส่วนผสมพี่น้อยทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆ วันนี้หมูของพี่น้อยแดงมากเลยนะคะ พี่น้อยก็เตรียมอัตราส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำการผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พี่น้อยแนะนำให้ใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ ไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหมูที่เราผัดออกอีกมันจะเยิ้มนะคะ วันนี้พี่น้อยใช้ พริก แกงสำเร็จรูปนะคะ อัตราส่วนผสมไปดูใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ เปิดไฟอ่อนนะคะ ใส่ผัดพริกแกงของเรา ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ผัดให้พริกแกงของเราหอมๆก่อนนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะถ้า รสชาติเป็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพี่น้อยได้นะคะ พี่น้อยยินดีนะคะ ตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่น้อยไม่มีใบมะกรูดสดนะคะ พี่น้อยใช้ใบมะกรูดแห้งแทนนะคะ มาคอยดูว่าเราทำแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เราเปลี่ยนจาก ใบมะกรูดสดมาใส่ใบมะกรูดแห้งแทนนะคะ เพราะพี่น้อยทำอาหารอยู่ต่างประเทศนะคะ ใบมะกรูดสดก็ไม่มีนะคะ พี่น้อยก็ต้องมาดัดแปลงใช้ใบมะกรูดแห้งแทนนะคะ ตอนนี้พริกแกงของเรานะคะ ผัด เริ่มจะส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ไฟเริ่มร้อนกลิ่นหอมเริ่มออกแล้วนะคะ พี่น้อยก็ใส่ใบมะกรูดแห้งลงไปนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปผัดกับพริกแกงของเรา ให้ส่งกลิ่นหอมๆนะคะทุกคน เมื่อเราผัด ใบมะกรูดกับพริกแกง ส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปผัด ให้เข้ากันดีกับ หมูของเรานะคะ เห็นไหมคะทุกคนหมูมันจะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว มันเริ่มจะสุก พี่น้อยจะผัดให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แล้วพี่น้อยจะปรุงเครื่อง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงของเราดีนะคะ เมื่อเราผัดสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อยก็จะปรุงรสนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ วันนี้พี่น้อยใช้น้ำตาลทรายแดง ตามด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ อัตราส่วนผสมนะคะ เพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรับเพิ่มเติมได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ตามประมาณหมูที่เราใช้ด้วยนะคะ ทุกคน สูตรอาหารจะไม่ตายตัว ทุกคนสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมได้ตามใจชอบนะคะ ใส่เครื่องปรุงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ไฟเริ่มเดือดนะคะ พริกแกงกับหมูของเรานะคะเริ่มแห้งเราก็จะใส่น้ำ ไปเล็กน้อยนะคะ ไปผัด ใส่น้ำไปเล็กน้อยประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ ให้มันคลุกคลิกนะคะ หรือใครชอบอ่ะเป็นน้ำเยอะก็สามารถใส่ได้ตามชอบนะคะ พี่น้อยใส่ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ คลุกคลิกนี่ผัดเข้าไปเห็นไหม พี่น้อยก็เทสให้ทุกคนดูนะคะ หมูของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ น้ำก็ คลุกคลิกข้นงวดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ รสชาติชิมได้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทสให้ทุกคนดูร้อนๆจากกระทะเลยนะคะ พี่น้อยใส่พริกชี้ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อให้มีสีสันสวยงามนะคะตอนพี่น้อยใส่คลิปวิดีโอมันไม่เห็นนะคะ นี่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน ถ้าใครชอบให้พี่น้อยทำคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ทักทายมาได้หลังไมค์นะคะ สวัสดีค่ะ